ดูของกินไหมดูของเล่นกินหมอปิ้งไหม กินไหม
ช่วงอากาศหนาวๆกินข้าวจี่นี่ครับ
เนี่ยพี่สาวซื้อให้แต่อันนี้จะป้อนดูฟันมันลึกเผื่อมันกินเผื่อมันหลับ
ข้าวจี่แบบนี้เป็นข้าวจี่อะไรนะเขาเรียกข้าวจี่แข็งใช่ไหม
เอาหนึ่งอัน
ข้าวจี่แบบบ้านๆ
เย็นไอนะ
อืม
พอแล้ว
มีตังค์ซื้อไหม
ไม่อืมเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เอาตังค์หนูออกนะ จะซื้อให้ลูก
ไอนะ
ขายอะไร
ข้าวจี่บ้านมัน ข้าวจี่บ้านมันอร่อย
ไม่ไม่เขาจะไปเดิน
มันไอจังกิน
อ๋อ
มันเย็น
วันนี้ก็มาจะกินอยู่
เดี๋ยวรอให้ลูกออกมา ข้าวจี่เมืองเลยบอกว่าอร่อยที่สุด
เขาจีนกี่บาท
สิบบาทค่ะสิบบาท
ก้อนละสิบบาทครับ มันไม่นิ่มอ่ะมันไม่ใช่ข้าวเหนียวมูนใช่ไหมป้า
ไม่ไม่ไม่ใส่กะทิ
ข้าวเหนียวมูนแล้วมันจะนิ่ม
จ้ะ
มันจะเหนียวแล้วมันไม่อร่อย
จ้ะ
อันนี้มันมันจะนิ่มเออมันจะมันจะแข็ง
อันนี้ธรรมชาติบ้านเรา
มันจะแข็งมันเหมือนไอ้ข้าวจี่โบราณเนี่ย
จ้ะโบราณ ไม่ได้ใส่กะทิ
อืม มาทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวัน
อืม
ถ้าหมอเปิดนะ
แต่ถ้าอากาศอย่างนี้มันจะอร่อยขึ้นเป็นพิเศษเนาะ
จ้ะเอาเอาเอาให้สุกแล้วอย่างลูกเอาให้เพิ่นนะ
เอาหนึ่งอันจ้ะ
อันไหนสุกเอาให้เพิ่นนะ
อากาศร้อนมันไม่อร่อยใช่ไหม
จ้ะไม่อร่อย
อืมต้องอากาศเย็นๆหน่อย
ต้องเย็นเย็นหนาวอร่อย ใส่ปลาร้ายิ่งอร่อย จ้า
ข้าวจี่เราเราอยู่ที่ที่ที่ตรงจุดไหนนะตรงนี้เป็นถนนอะไรเนี่ยตลาดหน้าหลักเนาะ
จ้ะน่ารัก
หน้าหน้าคลินิกหมอวิชัยไหม
จ้าจ้า
โอเค ไม่เห็นหน้าคนขายทำไงอ่ะ
บ้านก็อยู่นี่เหรอค่ะ
ฮะ
บ้านหนูอยู่นี่แหละ บ้านหนูอยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่อยู่ในซอยนี่เหรอ
จ้าในซอยข้างหลังหมอนี่แหละ
คุณคุณคุณป้าอะไรนะ
ป้าน้อยค่ะ
คุณข้าวจี่ป้าน้อยเนาะ ข้าวจี่ป้าน้อยหน้า หน้าคลินิกหมอวิชัยนะครับวังสะพุง เย็นๆมากินได้มาทานได้ที่นี่ เป็นข้าวจี่อะไรเขาเรียก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
บ้าน ข้าวจี่ธรรมชาติบ้านเรา
ธรรมชาติที่ลูก แหม
บ้านเรา ไม่ได้ใส่กะทิ
อ่าหนูมาทำการบ้านที่นี่ด้วยเหรอลูก
ค่ะ
มามามาสัมภาษณ์หน่อยไหม มาเพิ่ม มาสัมภาษณ์หน่อยไหม สัมภาษณ์ให้มันให้ให้มันมีฉาก มันมีฉากด้วย มาสัมภาษณ์หน่อยไหม
สัมภาษณ์ไปเอาไปไปสัมภาษณ์คุณตาหน่อยลูกไป
ไงไง
ไป
หนูอะไรลูกน้องอะไรนะ
น้องอะไร
พาวค่ะ
ไม่ไม่น้องพราวอยู่โรงเรียนไหนลูกอยู่โรงเรียนไหน
บอลล่างค่ะ
มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้
ยืนน้องพาว
อยู่อะไรชั้นไหนลูก
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่งนะ
ไปไม่
ไม่ละยี่สิบจ้า
ข้าวจี่นะเขาเรียกเขาเรียกข้าวจี่โบราณเหรอลูก
ข้าวจี่โบราณ
อืม
ไม่รู้
เอ่อ ข้าวจี่ต้องกินกินร้อนๆนะครับต้องทานร้อนๆนะครับทานหน้าเตาแล้วยิ่งจะอร่อย อืม หิวหิวแล้วก็ยิ่งอร่อย ข้าวจี่โบราณเมืองเลยนะครับ ไฟก็ แรงๆนะครับแล้วก็ข้าวจี่เนี่ยไม่ใช่ข้าวจี่แบบมูลใช่ไหมลูก เป็นข้าวจี่อ่า แข็งๆเลยนึ่งข้าวธรรมชาติมาเลยใช่ไหม มันจะอร่อย นะครับ
มาวิ่งเลย
เครื่องปรุงอยู่ตรงนี้
น้องพอนั่งรอก็ได้นะ
ข้าวจี่โบราณ
เอามา
ยายหนูกินน้ำส้มได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
รสชาติดี นะครับ อันนี้จะใช้ไฟแรงเนาะ
ค่ะใช้ไฟเลยค่ะ
ป้าน้อยเนาะ ป้าน้อยนี่ขายอยู่วังสะพุงนานยังเนี่ย
ยังไม่นานเลยค่ะ
อ๋อมาขายที่นี่เนาะ
น้ำส้มหมด
ค่ะ
แต่ว่ามากินช่วงนี้มันจะอร่อยเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้ากินช่วง
เอาป้าจอยได้ยัง
กินช่วงไม่ใช่หน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ห้องแอน ให้น้าแอน เอาไปให้ป้าแอน
ข้าวจี่ไฟร้อนๆ
นะหนูขอยืมสิบบาท
ของป้าน้อย
จ้าจ้า
อยู่หน้าคลินิกหมอวิชัยนะครับ เขตจังหวัดเลยก็มากินที่นี่ถ้าใครอยู่เมืองเลยก็มากินที่วังสะพุงนี่แหละ ข้าวจี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวจี่มูล นะครับมันจะนิ่มเนาะป้าน้อยเนาะ
จ้าจ้า
พอนิ่มแล้วมันมันเหนียวอะนะผมว่ามันไม่อร่อย อันนี้มันเหมือนสูตรที่โบราณสมัยเราเด็กๆเราได้ทานอย่างนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
อืมมันจะอร่อยต้องใช้ไฟแรงแหละป้าน้อย
เอาให้ย่าไป
ใช่ไหม
ขึ้นเรื่องเหรอคะ
มันต้องใช้ไฟแรงใช่ไหม
ค่ะไฟแรงค่ะ
อืม
ถ้าไฟอ่อนมันจะแข็ง
ไฟอ่อนมันจะนิ่มเออมันจะแข็งมันจะไม่อร่อย แต่นี่มันก็แข็งอยู่นะแต่มันมันแข็งกำลังดีเนาะไม่แข็งมาก ย่างทันไหมเนี่ย ลูกค้ารอ
ถือไป
ข้าวจี่ ป้าน้อยสูตรโบราณอวังสะพุงนะครับ ท่านที่ ผ่านไปมาก็มาแวะได้เนาะป้าน้อยเนาะ
อ้าวเอากับย่าทำไม
ไม่ใช่มีแค่ยายน้อยมีตาน้อยด้วย
มีตาน้อยด้วยเหรอลูกตาน้อยด้วย คุณป้าน้อยคุณลุงน้อยด้วยเนาะ
ลูกชิ้นหมดจ้ะ อันนี้บอกจ้ะ
ข้าวจี่ไฟแรงโบราณสูตร ป้าน้อย
หนูเอาไปให้คุณยายหมอด้วยนะ
น้องอะไรนะลูกน้องอะไรนะ
น้องพาวค่ะ
น้องพราวนะ น้องพราว วันนี้น้องพราวมาคุมสถานการณ์ มายืนคุม
อันนี้ร้านเลยอาจารย์ บัวไฟ บัวไฟ
ขายอะไรบ้างลูกนี่ ขายข้าวหลามเหรอ มีข้าวหลามอะไรข้าวหลามอะไรนี่ข้าวหลามดำไหมข้าวหลามไม่ดำ มีขนมเค้กด้วยใช่ไหม
อันนี้สีขาวค่ะ
ฮะ
อันนี้สีขาวค่ะ
สีขาวหมดเลยนะ
ขาวหมดค่ะสีดำหมดแล้วค่ะ
สีดำหมดแล้วเหลือแต่สีขาวเนาะ
คุณประภาพรน้ำมะพร้าวคุณบุญนาง
ข้าวจี่ป้าน้อยสูตรโบราณ ใครที่อยู่เมืองเลยหรือว่าอยู่เขตจังหวัดอื่นก็มาทานได้ที่นี่เนาะ มากี่โมงครับน้องพราว
ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็นนะฮะทุกวันนะครับ
ตอนประมาณห้าโมงค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มเนาะ กินร้อนร้อนร้อนๆนะครับกินร้อนๆถึงจะอร่อย ข้าวจี่สูตรโบราณป้าน้อยวังสะพุง ต้องทานร้อนๆหน้าเตานะครับมันจะอร่อยเป็นพิเศษ
ยี่สิบบาทจ้า
ข้าวจี่ คิวต่อไปยังลูกมีคิวยัง
นี่อยู่
อืม สงสัยยืนกินอยู่นี่แหละวันนี้ <laughs> ข้าวจี่โบราณสูตร ป้าน้อยเนาะ
เอาไปให้คุณยายหมอลูกอันหนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับวันนี้สมุนไพรสมาร์ทโกดสำหรับท่านที่สอบถามสมุนไพรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สมุนไพรสูตรโบราณสำหรับแพะนะครับถ่ายพยาธิแพะกับสมุนไพรสมาร์ทโกด ศูนย์เก้าสามเก้าหกห้าสี่
เอาให้คุณยายหมอ
เก้า หก สี่ แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้สมุนไพรเราอยู่ ตอนนี้พื้นที่ไหนบ้างที่เราใช้อยู่
คุณยายหมอนะลูก
ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องด้วยนะครับช่องกานต์ แสงทองมีเดียชาแนลทางอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย และก็เพื่อนๆ YouTube ทั่วไทยนะครับ ศูนย์สมุนไพรสมาร์ทโกก็สั่งผ่านทางแอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ หรือว่า โทรสายตรงสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ วันนี้เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
พริกไปเอาไทยเอาไทยอีเลยไทยนะเอาไทยเลยนะ เออ